ท่วงทำนองแห่งดนตรีทำให้นักดนตรีที่อยู่ต่างตำแหน่งแห่งที่ได้รวมหัวใจไว้ด้วยกัน
Blue day, there's no sunshine.
ในต้นเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสบอุบัติเหตุที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ท่านผู้หญิงเกณฑ์หลงสนิทวงศ์ณอยุธยาได้เขียนไว้ในหนังสือเป็นอยู่คือว่าสิ่งแรกที่ทรงรู้สึกพระองค์คือทรงหยิบรูปหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ออกจากกระเป๋าส่งถวายสมเด็จพระราชชนนีทรงรับสั่งให้เข้าเฝ้าต่อมาสมเด็จพระบรมราชชนนีได้ทรงขอให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์มาศึกษาในโรงเรียนประจำที่สวิตเซอร์แลนด์จากนั้นในกลางปีถัดมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมั่นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ด้วยพระธรรมรงค์องค์เดียวกับที่สมเด็จพระบรมราชชนกพระราชทานแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีณสถานเอกอัครราชทูตไทยกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ในงานเลี้ยงรับรองในโอกาสที่หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เจริญวัยได้ สิบเจ็ด ปี หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ได้ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ Blue Day พร้อมด้วยเพลงพระราชนิพนธ์ Dream of Love Dream of You ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศข่าวทรงมั่นให้คนไทยได้รับรู้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนิวัตพระนครในงานถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ได้ตามเสด็จพระราชดำเนินด้วย สยามในห้วงเวลานั้นได้เปลี่ยนจากชื่อสยามมาเป็นประเทศไทยรัฐบาลโดยจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีได้ประกาศรัฐนิยมเพื่อปรับปรุงวัฒนธรรมให้เหมือนอารยประเทศประกาศหนึ่งในสิบสองข้อคือการปฏิวัติวัฒนธรรมด้านการแต่งกายให้สมกับเป็นอารยชนโดยกำหนดการแต่งกายและทรงผมแบบใหม่ขอให้สตรีทุกคนไว้ผมยาวเลิกใช้ผ้าโจงกระเบนเปลี่ยนเป็นนุ่งผ้าถุงแทน ส่วนชายนั้นขอให้เลิกนุ่งผ้าม่วงเปลี่ยนมานุ่งกางเกงขายาว นอกจากนี้ได้ให้ความสำคัญกับการสวมหมวกเป็นการนำชาติไปสู่อารยะถึงกับมีคำขวัญว่ามาลานำชาติไทย การรับเสด็จของพระคู่มั่นที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์ในเวลารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณตำหนักหม่อมเจ้านักขัตมงคลหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์สวมสิ้นไหมบ้างสิ้นมัดหมี่บ้างแม้เพิ่งกลับจากยุโรปท่ามกลางยุคสมัยที่สังคมวัฒนธรรมไทยรับวัฒนธรรมตะวันตกมาแล้วอย่างเต็มตัวนับเป็นภาพแห่งความรักในความเป็นไทยที่ปรากฏอย่างชัดเจนของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ วังสระปทุม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งทรงเป็นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ทรงฉลองพระองค์แบบไทยสีงาช้างรอบคอฉลองพระองค์ปักไหมทองพระภูษายกทองและทรงสะพักภาพความงดงามของเครื่องนุ่งห่มที่เป็นวัฒนธรรมของบรรพบุรุษที่กำลังเลือนหายในห้วงของกระแสมุ่งไปสู่อารยะแบบชาติตะวันตกกำลังเชี่ยวกรากทำให้คนในชาติไทยได้เหลียวหลังกลับมาเห็นถึงความสวยงามความประณีตบรรจงคุณค่าของผ้าไหมไทยและการแต่งกายแบบไทยที่ห่างหายไปจากสายตาและลบเลือนไปจากความนึกคิดมานานอีกครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ได้ดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถด้วยดวงใจที่รักในความเป็นไทยทั้งความวิริยะบากบั่นที่จะดำรงรักษามรดกการแต่งกายอันงดงามอย่างไทยนี้ไว้ในเวลาอีกสิบปีต่อมาลมหายใจของผ้าไทยและศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายที่สืบต่อกันมาได้มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งและยั่งยืนนานตราบจนปัจจุบันและส่งต่อถึงชนรุ่นหลังที่ผู้ใดได้ประสบพบเห็นจะบอกว่านี่คือเอกลักษณ์ของความเป็นไทย